5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ลองถามตัวเอง ว่า ใน 1 ชั่วโมงหลังตื่นนอน คุณทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่ เช็คอีเมล เช็คข้อความ ข้อความเสียง Facebook Instagram Twitter และต่างๆ คุณเช็คสิ่งเหล่านี้ตอนยืนเข้าแถวจ่ายเงินใช่หรือไม่ ระหว่างกินมื้อค่ำกับครอบครัวใช่หรือไม่ ระหว่างรอคุณหมอใช่หรือไม่ ระหว่างรอให้เพลงงานศพขึ้นใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวหรอกที่เป็นแบบนี้นะครับ เลสลี่ พโลอาจารย์จาก Harvard Business School เนี่ยผู้เขียนหนังสือเรื่อง Sleeping with Your Smartphone นะครับทำการศึกษาอันน่าทึ่ง กับ Boston Consulting Group และพบว่า ก่อนที่เธอจะเข้ามาทำการศึกษาเนี่ยนะครับผู้บริหาร 70% ของ BCG เช็คโทรศัพท์มือถือภายใน 1 ชั่วโมงหลังตื่นนอน และมีผู้บริหาร 56% เช็คโทรศัพท์มือถือ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน นะครับ แถมกว่าครึ่งยังเช็คโทรศัพท์อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงสุดสัปดาห์และวันลาพักร้อนอีกด้วย เราเช็คอีเมลแล้วก็พวก Facebook Instagram Twitter เนี่ยหรือ TikTok ด้วยนะแถมให้อีกอันหนึ่งนะครับแทบจะตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆไม่ใช่เราขยันหรอกนะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องนัยยะอื่นแฝงอยู่อาจจะเป็นเพราะเราขยันด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่มันมีรางวัลแฝงอยู่ ถึงแม้มันจะทำให้เราไขว้เขวแต่การเช็คของพวกนี้เนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีรางวัลแฝงอยู่จริงๆแล้วมันทำให้เราพึงพอใจนะครับ นักวิจัยเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการเสริมแรงแบบสุ่ม variable ratio reinforcement พูดง่ายๆคือเราถูกดึงดูดเข้าหาโทรศัพท์มือถือแบบเดียวกับที่เราถูกดึงดูดเข้าหา slot machine เราไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอข้อความที่น่าพึงพอใจบน Facebook หรือรับข่าวดีทางอีเมลเราจึงหมั่นเช็คมันเรื่อยๆนะครับเหมือนกับที่เราเล่น slot machine นั่นแหละนะฮะ แม้ว่าสมองจะมีแนวโน้มที่จะเสาะหาการเสริมแรงแบบสุ่มที่ทำให้เรารู้สึกพอใจ เพราะว่าปกติเนี่ยเรามักไม่ได้เช็คอีเมลเพื่อความสนุกหรือความบันเทิง เราเช็คมันตลอดเพื่อคลายกังวล กังวลเรื่องอะไรคลายกังวลว่าตัวเองจะพลาดอะไรไปหรือเปล่าเพราะถึงอย่างไรเราก็ควรตอบอีเมลที่เร่งด่วนไม่ใช่เหรอถ้าเกิดมีใครมาโทรศัพท์ด้วยเรื่องสำคัญจริงๆแล้วก็การเช็คโทรศัพท์มือถือตลอดเวลานั้นคล้ายอาการเสพติดหรือโรคย้ำคิดย้ำทำการศึกษาครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายคนมีอาการหลอนคิดว่ามือถือสั่นทั้งที่มันไม่ได้สั่น นะครับ ต่อให้คุณไม่ได้เสพติดหรือไม่ได้เช็คอีเมลข้อความและข่าวสารล่าสุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็ยังเสี่ยงที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต นะครับอยู่ดีนะฮะเพราะนี่มันเป็นยุคที่เราถูกกระตุ้นด้วยเรื่องนี้จริงๆนะครับ เพโลเปลี่ยนแปลงกิจวัตรของผู้บริหาร BCG ด้วยการขอให้พวกเขากำหนดช่วงเวลาพักที่แน่นอนซึ่งพวกเขาต้องไม่เช็คอีเมลหรือทำงานระหว่างนั้น ช่วงเวลาพักที่แน่นอนเพิ่มความพึงพอใจในงานและประสิทธิภาพได้อย่างมหาศาล ก่อนหน้านี้มีผู้บริหารเพียง 27% เท่านั้นที่กระตือรือร้นอยากเริ่มงานตั้งแต่เช้า และมีคนน้อยกว่าครึ่งที่พึงพอใจในงาน ทว่าหลังจากช่วงเวลาพักที่แน่นอนแล้วเนี่ยตัวเลขดังกล่าวพุ่งขึ้นเป็น 51% และสัดส่วนของคนที่พึงพอใจในงานก็เพิ่มเป็น3ใน 4 นอกจากนี้ ผู้บริหาร 54% ยังรู้สึกว่างานกับชีวิตส่วนตัวมีความสมดุลกันมากขึ้น จากที่แต่เดิมตัวเลขนี้อยู่ประมาณ 38% เท่านั้นเองนะครับ พวกเขามองว่าการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้น นอกจากนี้ที่ปรึกษาจำนวน 91% ยังคิดว่าคนในทีมร่วมมือกันมากขึ้น ขณะที่ก่อนหน้านี้มีเพียง 76% ที่คิดแบบนี้ ทั้งที่พวกเขาเช็คอีเมลกันทั้งวันทั้งคืน เพอร์โลอธิบายว่าบรรดาผู้บริหารและพนักงานที่มีงานยุ่งมีแนวโน้มที่จะทำตัวและมีปฏิสัมพันธ์ในแบบที่สร้างแรงกดดันในการทำงานมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้พวกเขาและเพื่อนร่วมงานต้องเผชิญกับความเครียดและการรับมือไม่ไหวหรือการ overwhelm นะครับ รวมถึงรู้สึกว่าชีวิตไม่รับการเติมเต็มเท่าที่ควร ผลก็คือพวกเขาทำงานด้อยประสิทธิภาพกว่าที่ควรจะเป็น การกำหนดช่วงเวลาพักที่แน่นอนช่วยแก้ปัญหานี้ได้ โดยทำให้พวกเขากดดันน้อยลงและมีอิสระที่จะใช้เวลาในแบบที่ตัวเองพอใจมากขึ้น ผลการทำงานจึงดีขึ้นไปด้วย ทั้งหมดนี้หมายความว่าถ้าเราไม่อยากเหนื่อยล้าและเกิดอาการรับมือไม่ไหวหรือ overwhelm เนี่ยนะครับ เราต้องห่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บ้าง เราจำเป็นต้องจัดสรรเวลาและพื้นที่ปลอดจากการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนยุคปัจจุบัน ถึงแม้จะยากก็ต้องอาศัยความกล้า แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็เราคงจะพอวางขั้นตอนคร่าวๆได้นะครับหนึ่งก็คือว่าพยายามปิด notification ทั้งหมดนะฮะ เมื่อคุณจะดูมันค่อย pop up ขึ้นมา ค่อยมาดูนะครับ อันนี้ผมทำอยู่แล้วนะซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยมากๆจริงๆนะครับ ผมปิด notification ทุกอย่างเลยนะครับ จะเปิดเข้ามาดูเฉพาะเวลาที่เราอยากจะดูเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 2กำหนดพื้นที่ในชีวิตที่ไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ เช่น ห้องสมุดหรือว่าอะไรต่างๆ ที่คุณสามารถเลือกได้นะครับ บางคนก็ใช้เวลาก็ได้นะครับ ช่วงไหนที่จะไม่ใช้อิเล็กทรอนิกส์นะฮะหลัง3 ทุ่ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงหลังจากตื่นนอน แล้วก็ระหว่างทานอาหารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถช่วยจริงๆ ให้เรา ลดการพึ่งพาแล้วลดความเครียดเกิดจากอุปกรณ์ต่างๆ ของเราได้ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2